วันนี้เรามาโผล่สงขลาครับ แล้วก็ แวะมาหากิน หาอะไรกินซะหน่อยครับเราพักอยู่โรงแรมแถวนี้แหละ โอ้ใหญ่โตครับ สงขลายาวถึงนู่นเลย นะ
มาถึงลูกหลาน
นั่นแหละไม่ชวน เราจะเดินเข้าไปดูนะมีอะไรกินบ้าง นั่นไงไก่ก็แล้ว บอกแล้วมาใต้เราต้องกินไก่กอและนะ ไก่กอและคือเหมือนไก่ย่างนะแล้วก็ชุบน้ำซอสนะครับ นี่ ว่ากันไป ฮะ มีด้วงด้วย เดี๋ยวเดินวนรอบมาทางนี้ โอ้ของกินเพียบเลย มีถึงสิ้นเดือนนะครับนี่หมูก็และก็มี ถึงสิ้นเดือนครับ ข้าวหลามเนี่ย ข้าวหลาม ไม่แม่ตามนี่ตามมา เขากินอยู่ด้านหน้าแน่เลยโอเคโซนของกินเนี่ยอยู่ด้านหน้านะเราไม่เข้าข้างในละ เป้าหมายของเราคือเราจะมาหาของกินนะ
คือสาวหวาน
เราก็แวะ ร้านแหนมก่อนเลย ปลาหวาน รถไฟฟ้าอะไรเนี่ย ชุบแป้งทอดเหรอ
อันนี้มันฝรั่งใส่กรอกชีสครับพี่
มันฝรั่งไส้กรอก
อันนี้มาม่าใส่กรอกชีส อันนี้ชีสอย่างเดียว อันนี้ 49อันนี้59อันนี้69ครับพี่
เอาไอ้นี่ เอาอันนี้อันหนึ่ง
ข้างในเป็นมันฝรั่งไง โอเค เขาต้องทอดก่อนนะ
อุ่นไหมอุ่น
วาซาบิไหมให้โล่งจมูก
ได้
ครับ ต่อด้วย ซูชินะครับ10 บาททั้งร้านใช่ไหมครับ
ไปไหนว่า อุ่นตอนนั้นเนี่ย แกะดีๆเลย ทำเลย
อันไหนอันนี้กี่ชิ้น
อย่างละหนึ่ง อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
ไหนอีกเนี่ย
อันนี้สองอัน
เนี่ย ไหนอีก
เลยค่ะ
มาแล้ว
7 3 1ใช่ไหม
ใช่ เจ็ดแล้วเจ็ด ครับ11ไหนยัง ข้าวหลามสัก3บอก ชิมฟรีถึงว่า ชิมก่อนให้อิ่มแล้วค่อยซื้อ
เอามันเนี่ยสีขาว
เอาไหนสีขาว
เอาสีขาวสีขาวสอง แล้วก็สีดำหนึ่ง
ขาว2 ดำ1ครับ สับไว้ก็ได้ครับ
2 4 6
ข้าวหลามข้าวหลาม ข้าวหลามทุกอย่าง คิดเท่าได้
ขอเชิญแวะมาชิมความอร่อยของลูกชิ้นยืนกิน
นี่ก็ได้
ไม่
บุรีรัมย์
อันนี้มีน้ำจิ้มไหมคะ
สดสะอาดอร่อยลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์อร่อยมาก
มีน้ำจิ้มไหม อ๋อไม่ราดค่ะแยกค่ะ
มาถึงกันแล้วครับ เพียงไม้ละ3 บาท 3 บาท 3 บาทเท่านั้น ลูกชิ้นที่โด่งดังกันมาแล้วทั่วโลกแวะ
เท่าไหร่คะ
ชุดละ 30
ครับแวะมาเลย ซื้อกลับบ้านฝากพี่ป้าน้าอา
60 บาท
แวะมาชิมกันก่อนได้เลยนะ เดินเข้ามาเลยครับ เราจำหน่ายทั้งราคาปลีกและส่งน้ำจิ้มรส
ปลาไข่
แซ่บมากมีสักหนึ่ง
เอาอะไร
สนใจติดต่อที่ 1 820 5587
10 บาทอะ3 ตัว20อันนี้นะปลาครับ ปลาไข่ 3 ตัว20
ขอเชิญแวะมาชิมความอร่อยของลูกชิ้น
6 ตัวใช่ไหม
ทีนี้รถข้าวรถไหลยองแล้วตัว
ยืนกินบุรีรัมย์ สด
มดอยู่เลย
อร่อยลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์อร่อยมาก
5
มาถึงกันแล้วครับเพียงไม้ละ3 บาท
ได้มาหลายอย่างแล้วครับเดี๋ยวจะกลับห้องแล้ว
ลูกชิ้นที่โด่งดังกันมาแล้วทั่วโลก
ปลาไข่
แวะมาเลยซื้อกลับบ้านฝากพี่ป้าน้าอาแวะมาชิมกันก่อนได้เลยนะ เดินเข้ามาเลยครับ เราจำห
มา ไปถึงที่เด็ดภาคใต้ต้องไก่ซอและนะ นี่ หมายเท่าไรครับ
ไหนคะ30ค่ะ
หมาย30 ปีกอะ
ฟรีอะคะ
30 30 40 50เอา30
อันนี้ข้อเหรอ
อันนี้ข้อใช่ไหมครับ ปีกเอา40ก็ได้40อันนึง นี่ด้วยครับ2 อันนะ3มี40เดี๋ยว40 2 อัน เหนือหลังเพศนะ
มีขนดู
อีขอดลูกละข้อนะลูก30 40 50ไอ้ครับเลยอยู่เองมาก นี่แต่ของกินร้อยไป ทางงูลูกกี่บาทกี่บาท
ก็มา
ไม่บอกราคาแบบ20 30ว่าไปอย่างผมไม่ กิน
ไส้กรอก
แล้วก็อีสานลูกจำโบ้ ไป ทางงูลูกไม่บอกราคาก็ไม่ซื้อครับ เนี่ย มันของกวาก